ก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนเอาไว้ด้วยที่นี้นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำ challenge กินไข่ สิบฟองภายใน เวลาห้านาทีนะครับผมอ่ะเราก็จะมาดูครับผมว่ามันจะ กินหมดหรือเปล่านะครับผมอ่ะวันนี้เราก็จะเตรียม นี่ผมกะเพรา หมูสับแถวบ้านนะครับผมถ้าใครที่อยากไปดูคลิปก็เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงตัวไอนะผมตัวไอสองด้านนี้แหละเออตรงไหนก็ได้ครับ ครับผม โอ้น่ากินมากเลยครับผมมา แล้วเราก็จะไปตัดไปตอนที่เรากินกันเลยนะผมดูกันเลย เอาละผมเวลาก็ได้เริ่มไปที่บอลนะผมเราก็จะมากินกันเลยนะครับผม อ่าขอลูกแรกเลยกัน อืม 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 อืม
A few moments later.
อืม อืม อ้าวหมดเวลาแล้วผมเอาละครับตอนนี้ก็ หมดครบห้านาทีมาแล้วผมนะอันนี้ก็คือที่ผมเหลือผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ผมกินไปสี่ลูกภายในห้านาทีนะผมก็ ถือว่า หนักอยู่นะก็อร่อยนะผมก็อร่อยอร่อยก็อร่อยนะผมแต่ว่าก็ อย่าหาทำนะครับผม มันแบบ เป็นไปไม่ได้ผมห้านาทีสิบลูกอะไรแบบนี้ก็จบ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 ครับผมอ่าอะไรถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ แล้วผม แล้วก็ไปดูกันคลิปหน้าว่าจะเป็นยังไงครับผม คลิปหน้าอาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับของเผ็ดๆก็ได้นะก็รอดูเลยครับผมไปเลยบ๊ายบาย